หลังจากกลับมาบ้านครับ รู้สึกว่าจะมีคนแปลกหน้ามาหาที่บ้านนะครับ เขาบอกว่ากำลังจะมีถิ่นฐานใหม่นะ คอนเนอร์ใช่ไหม ก็เขาบอกให้ตามเขาไปนะ เดี๋ยวเราไปเช็คกันว่า อันนี้คืออะไรอ่ะ คุณต้องการเดินทางไปยังที่นั่นไหม เป็นถิ่นฐานใหม่นะครับ อีเวนต์อะไรมอเตอร์ไซค์เออเดี๋ยวค่อยไป ทำอีเวนต์นี้ก่อน อันนี้เป็นอีเวนต์มอเตอร์ไซค์นะครับ โอ้โห อย่างไกล เฮ้ย อยู่ใกล้บ้านเราด้วย วิ่งไปก็ได้เนี่ย มันจะไม่เสียพลังงานด้วยนะครับ ก็ไป อยู่ใกล้บ้านเรามาก ดูซิว่าจะมีอะไรนะครับ น่าจะเป็นอีเวนต์พิเศษหรือเปล่า หลังจากที่เราได้มอเตอร์ไซค์มาก็มีอันนี้ขึ้นเลยนะ อันนี้คืออะไรอะแบบแปลน ห้องค่ายทหารระดับหนึ่ง โอ้โห แล้วของที่ใช้นี่ เอ๊ะ ทำไมมีสกรูด้วยล่ะ โอ้ยมีซอมบี้ครับ ช่วยก่อน เออ พวกมันมาอีกแล้ว สงสัยต้องช่วยกำจัดซอมบี้จากถิ่นฐานใหม่ของเราก่อนนะครับ อันนี้รถสีเขียว แคปไว้ก่อน เดี๋ยวเราไม่รู้ไงว่าเราต้องใช้อะไรบ้าง ตรงนี้มีซอมบี้ครับ quest quest บอกว่าให้เราไปคุยกับคอนเนอร์นะ อันนี้คืออะไรอะกำแพงเลเวลหนึ่งเหรอ อันนี้เหมือนเพิ่งสร้างใหม่เลยอะยังไม่มีอะไรให้ ยังไม่มีอะไรสมบูรณ์เลยอะแล้วคงเป็นเราสินะที่ต้องหาของมาใส่ โอเค โอ้โห เดี๋ยวนะ มีของให้เราสร้างใหม่บานเลยนะ ไอของเก่าที่อยู่ในบ้านหลังเก่าเราก็ยังสร้างไม่เสร็จเยอะเลยนะ ไหนจะพวกปืน ชิ้นส่วนประกอบปืนที่แบบแต่งปืนนะนะ แต่งปืนแต่งอาวุธอ่ะ ก็ยังทำไม่เสร็จ มอเตอร์ไซค์ก็ยังทำไม่เสร็จนะครับ แล้วเรายังต้องมาทำสร้าง อ่า สร้างค่าย สร้างกำแพง ซ่อมรถ บาบาบาอีก เออ เยอะจริง อันนี้เราเคลียร์ขยะก่อนนะ แล้วทำไมคอนเนอร์ไม่เห็นมาช่วยเลยล่ะ ทำไมให้เราเก็บคนเดียวเลยล่ะ แล้วทั้งค่ายมีแค่คนเดียวเหรอคอนเนอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรติดด้วยวะ คอนเนอร์ทั้งค่ายมีนายคนเดียวเหรอ คอน อ่ะ คอนเนอร์ไม่คุยด้วยวะ อ่ะ คุยละ อ่ะ อ่า ภารกิจสำเร็จแล้วครับ อ่านไม่เห็นนะ <laughs> ตัดต่อบนโทรศัพท์แล้วตัวอักษรมันเล็กมากเลย ทุกคนสามารถอ่านได้โดยการกด pause นะครับ เขาบอกให้เราไปหาใครสักคนที่โมเตลใช่ไหม โอเคได้ ชแวบ มาแล้วครับ ที่โมเตลนะ ที่โมเตลมันมีอะไร เฮ้ยเดี๋ยว เอ้า เฮ้ย ทำไมมีรถพังอ่ะ เอาแล้ว คอนเนอร์ พวกนายเป็นอะไรหรือเปล่าที่นี่นะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเป็นเราที่ต้องเข้าไปช่วยเขาอีกแล้ว ไอ้เราก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งอะไรเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยว ซอมบี้ข้างนอกถูกฆ่าครับ แล้วก็มีเศษเลือดตรงนี้เดี๋ยวก่อนนะ เอ่อ คอนเนอร์บอกอยู่ว่า พวกเขาอ่ะมาที่นี่ใช่ไหม แต่ว่าส่งมานานแล้ว หรือว่าคราวนี้เราจะได้ลงชั้นใต้ดินครับ เฮ้ย ตื่นเต้นอ่ะ ไม่เคยลงชั้นใต้ดินของที่นี่เลย เฮ้ย ปกติ ปกติตรงนี้จะมีซอมบี้นะ คราวนี้เรามาเราไม่เจอซอมบี้ เอาแล้ว อีเวนต์แปลกๆครับ ปกติมันมีตรงนี้ไง ลูกศรชี้เข้าไปข้างในครับ เดี๋ยวก่อนนะ เอาของที่ไม่ใช้เก็บก่อน แล้วอาวุธเราเอามาพอป่าวะเนี่ย เฮ้ย ลูกซอง ลูกซองกระบอกเดียวไหวไหมเนี่ย เข้าไปข้างในเลยครับ ตรงนี้มีซอมบี้นอนอยู่ก็ปกตินะ ตรงนี้ล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้มีอะไรอ่ะ อืม เฮ้ย มีกระเป๋า กระเป๋าใครอ่ะ อุ้ย เดี๋ยว อุ้ย อะไรวะน่ะ เดี๋ยว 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 เจ้ายักษ์อ้วนชูใส่ชุดจีนเลยอ่ะ ใช่ป่ะ โห อันนี้ เพิ่ง เดี๋ยว เดี๋ยว ตกใจจริงๆอ่ะ มัน มันระเบิดตูมออกมาจากไอ้ตรงกองขยะเลย ปกติกองขยะเราจะต้องระเบิดเองใช่ไหม แต่อันนี้มันระเบิดเองเลยอะ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห อือหือ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ย อย่างโหดนะ ระเบิดกองขยะเองด้วยนะ สมุดบัง อ่า บันทึกของราเชล อ๋อ นี่ไงเขาบอกอยู่ว่าเขาหาสกรูไม่เจอก็เลยไปหาที่ชั้นใต้ดิน โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่ชั้นใต้ดินนะ แต่ตอนนี้เราขอฟาร์มของก่อน เผื่อว่ามีอาวุธอะไรแรงๆให้เราได้ใช้บ้างนะครับ อ้าว ซอมบี้ห้องนี้หายไป อ้าว นั่นก็แปลว่ากระเป๋านี้เป็นของกระเป๋ากระเป๋าของราเชลแน่ๆเลย เอาละครับ ยิ่งเล่นมายิ่งมีตัวละครเพิ่มขึ้นแล้วนะ ทั้งคอนเนอร์แล้วก็ราเชลนะครับ ตอนนี้ขอพัก ขอพักของตัวละครรองก่อนนะ <laughs> ตัวละครรองมันไม่ได้มีอีเวนต์พิเศษเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราขอเล่นตัวละครหลักก่อนละกันนะครับ สำหรับใครที่รอ ผมเล่นตัวละครรองก็รอก่อนเนอะ ตรงนี้ซอมบี้ปกติครับ เอาละ ข้างล่างมันจะมีซอมบี้โหดๆไหมเนี่ย สงสัยต้องแอบเล่นฟาร์มของก่อนแล้วมั้ง <laughs> เพราะปกติผมเล่นบางทีก็ไม่ได้อัดนะ คือแบบไปฟาร์มของมาเก็บไว้ครับ ของมาเก็บไว้ครับ แล้วค่อยอัดเฉพาะเหตุการณ์สำคัญสำคัญนะครับ หรือบางทีไปที่ป่าเนี่ยเราเจออีเวนต์พิเศษผมก็จะกดอัดเลยนะ และตอนนี้ผมก็พยายามจะเช็คความจุของเครื่องด้วยนะครับ ว่ามันเต็มไหม ครั้งที่แล้วไปฟาร์มลำห้วยขาแข้งมาเรียบร้อยเลยครับ อุตส่าห์เจอล้อมอเตอร์ไซค์แล้วแต่ว่าพออัดปุ๊บ อ้าว ความจำของคุณเต็ม แฮปปี้ <laughs> ไม่ได้คลิปมาให้ทุกคนได้ดูเลย อ่ะ ไม่เป็นไรเนาะ มีสองทางคือซื้อ ซื้อเครื่องที่มีความจุมากกว่านี้ กับพยายามโยนไฟล์เข้าไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะ ไปลุยกันต่อ ตรงนี้มีเจ้าอ้วนฉุนะครับ แต่เจ้าอ้วนฉุที่อยู่ที่โมเตลนี่มันใส่เสื้อสีเขียวด้วยนะเห็นไหม ปกติมันจะใส่เสื้อสีม่วงๆนะ เอ้า ตรงนี้ อ้า ตรงนี้มันไม่ออกมาครับ ผมกำลังคิดว่าผมจะเอา เอาขวานจามดีไหม ได้ ได้รองเท้าอะ เอาอะไรออกดี เบียร์ ใช่ ไม่สู้ข้างในนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราจะไปที่ชั้นใต้ดิน เดี๋ยวเอาของไปเก็บในถังขยะก่อนนะ เดี๋ยวตอนออกมาเราค่อยเลือกว่าเราจะเอาอะไรกลับดี แต่ตอนนี้เอาลูกซองไปก่อน ปืนสองกระบอกก็น่าจะพอไหวนะทุกคน ใช่ไหม ใช่ไหมทุกคน ตอบผมหน่อย <laughs> ไป เราลุย คือผ่านมาทุกครั้งมันล็อกตลอดไง แต่รอบนี้เราจะได้ลงไปข้างล่างแล้วครับ ชึ้ง หุย เต้นเต้นเต้น จะมีซอมบี้โหดๆไหมนะ คือที่ตื่นเต้นไม่ใช่อะไรอะกลัวตายอีก เฮ้ย เอ้า คอนเนอร์นี่พวกนายหรือเปล่า อันนี้คืออะไร คือเราลงมาช้าหรือว่าเขาบังคับตายอยู่แล้วอะ เฮ้ย เดี๋ยวนะมันชี้ให้ไปตรงนั้นน่ะ ตรงนี้มีซอมบี้กำลัง ไอ้ซอมบี้ ซอมบี้อะไร ซอมบี้ เอ้า คอนเนอร์นี่ก็พวกนายคน หรือไอ้สองคนที่ว่า ไอ้ไอ้คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาหรือเปล่าตรงนั้นน่ะ ที่มอเตอร์ไซค์พังอะ เฮ้ย แต่เขาใส่ชุดไอ้นี่ด้วยนะ ใส่ชุด ป้องกันซอมบี้อย่างดีเลยนะ ไม่น่ารอดหรือว่า ลูกปืนหมด ตรงนั้นมีซอมบี้ตัวหนึ่งครับ เข้ามาที่ เข้ามา อ๋อ ซอมบี้มันเปิดประตูไม่เป็น <laughs> ลาเชลอยู่ไหน ลาเชล โอ้มาเชเต้ไหวอยู่นะ อยู่ไหนวะ นี่ไงลาเชลอยู่นี่ เฮ้ย รีบช่วยก่อนเดี๋ยวนางตาย วิลาโอลาเชล โอเค พูดแบบนี้คนละนะว่า ถ้าเรา ถ้าเขาไม่มา ถ้าเราไม่มาเนี่ย เขาอาจจะแย่ก็ได้ โอ้โห นี่เป็นไงล่ะ เจอลูกปืน ลูกซองไป กระจายเลย เขาบอกว่าให้หา เผื่อมีสกรูเนาะ อ่ะ มีจริงด้วย งั้นแปลว่าสกรูเราก็ต้องมาหาที่นี่อะสิ ใช่ไหม ได้หก หกอันนะครับ เฮ้ย แต่คุ้นๆว่ามันใช้สิบสองอันไม่ใช่เหรอ แปลว่าเราต้องกลับมาที่นี่อีก ราเชลบอกว่าให้ ให้เราเอาของไปให้คอนเนอร์นะครับ แล้วนางก็ไปไหนอะ ตรงนี้เหมือนจะไปได้เนี่ย เห็นไหมมีทางแต่ว่าจะไปยังไงอะ อีกห้องหนึ่งตรงนี้เหมือนจะเข้าได้ ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ เออ มีซอมบี้สองตัว ไม่เป็นไร ตัวกัดเร็วไม่ ไม่กลัวอยู่แล้ว นี่เหมือนว่าเรา เหมือนกับว่าเราต้องมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งอะสิ ใช่ไหม มีของอะไรดีๆไหม <laughs> เอาอะไรดีอะ เอาซุปแครอทกลับบ้านดีไหม ตึม มี มีอะไรอีกไหมให้เราได้สำรวจ ไม่มีแล้วมั้งนะ เดี๋ยวเราก็ขึ้นชั้นบน เสียดายสองคนนี้ถ้า ถ้ายังอยู่นะ ถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็คงจะช่วยคอนเนอร์ได้เยอะเลย แต่ส่วนใหญ่เรามาเจอทีไรก็มีแต่คนตายนะ หรือไม่ก็คนก็เจ็บหนักมากๆนะครับ ครั้งที่แล้วเจอคนทหารที่อยู่ที่ภูเขาสีเขียวก็ช่วยเขาไม่ทันนะ เห็นน้องคนหนึ่งบอกว่าให้ ให้เราคาบผ้าพันแผลไปให้เขาหรือกล่องพยาบาลนี่แหละ เอ้า มอเตอร์ไซค์หายไปแล้ว เอาระเบิดกลับก่อน ระเบิดหายากนะ ระเบิดได้ทีละลูกด้วย เสื้อผ้าไม่จำเป็น เอาระเบิดกลับแล้วก็เอาอะไรกลับดีล่ะ มาเชเต้เดี๋ยวครับใหม่ได้นะ ขวานก็เหมือนกัน เลือกยากเนาะ เอาไงดี ไม่มีอะไรแล้วตรงนี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ กลับเลยแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวเรากลับไปหาคอนเนอร์ครับ ที่ถิ่นฐานใหม่นะ ที่ตั้งอยู่ข้างๆบ้านเรา แล้วก็เอาของไปใส่ไอ้ตรงค่ายทหารด้วยอะ ที่มันเป็นแปลนเขียวอะ ไม่แน่ว่าอาจจะมีอีเวนต์พิเศษพิเศษให้เราทำอีกก็ได้นะ คือปกติไอ้ครั้งก่อนที่ผมเล่นเกมเนี้ยนะ คือยังเล่นไม่ถึงจุดนี้ครับ คือเลเวลร้อยแล้วแหละ แต่ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ เนี่ย แล้วก็กลับมาเล่นใหม่ เออ มันมีอะไรให้เล่นเยอะดีนะ เดี๋ยวคงเล่นเกมนี้ยาวๆไปครับ ก็ถ้าใครอยากเห็นผมเล่นเกมนี้นานๆ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ เป็นกำลัง เอ่อ เป็นกำลังใจให้กันเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่ดูคลิปผมนะ เดี๋ยววันนี้ก็ทำคลิปยาวๆไปเลยนะครับ หลายๆคลิปหน่อย แต่เป็น part ๆไปครับ เดี๋ยวเราจำไว้ก่อนว่าเราจะเอาของอะไรมาใส่ในนี้ได้บ้างนะ และส่วนใหญ่มันเป็นของที่ต้องรีไซเคิลทั้งนั้นเลยอะโอเค กลับมาที่บ้านแล้วครับ ตอนนี้เราก็ลงปลูกฟักทองแล้วนะ มีอยู่เม็ด เอ้ย ฟักทองอะไรข้าวโพด มีข้าวโพดอยู่เม็ดเดียวครับ ก็น่าจะได้แค่ต้นเดียวเนาะ ดูดิเอาปลาสามอันไปแลก ตอนนี้ผมเอาของ เตรียมไว้ ใส่พิมพ์เขียวที่ถิ่นฐานใหม่แล้วนะ เดี๋ยวเราก็เอาของไปใส่กัน แต่ว่า ของก็ยังมีไม่ครบหรอกครับ ก็ ใส่เท่าที่มีนะ เนี่ย เอาไม้ใส่ไป ใส่ไปมีอะไรก็ใส่ไป กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน เกี่ยวไหม <laughs> ไม่น่าเกี่ยวนะ ได้แค่นี้ เฮ้ย อ๋อ พอทำเสร็จแล้วมันจะมีโครงสร้างมาครับ ดูดิ โอ้ แบบนี้น่าสนใจ น่าสนใจ เดี๋ยวนะเราเอาเชือกมาเกินเลยวะ มีอะไรเอาเชือกอีกไหม ตรงนี้ไม่เอา ตรงนี้ล่ะ เดี๋ยว <laughs> ดูข้างหลังไม่ได้ด้วยนะ ไอ้รถนี่น่าจะทำอีกนานกว่าจะได้ทำเลย ผมว่าผมจะอัพมอเตอร์ไซค์ก่อนนะ เพราะว่าอย่างน้อย อย่างน้อยๆมอเตอร์ไซค์มันก็ยังใส่ของได้เพิ่มอีก เวลาไปป่าไปฟาร์มได้เยอะนะ ไอ้นี่ก็ ของยากจัง ขาดหลอดไฟครับ เดี๋ยวเดินกลับบ้านดู เอ๊ะ ไม่มีทางออกไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ทำไมตรงนี้มันไกลกันนะ ไกลจังเลย เออสวนนะสวนหน้าบ้านไกลเนาะ โอ้โห เดินอย่างไกล